เฮ้ยมีซุปกิมจิด้วยนี่นะ
แต่ก็ยังกินไม่หยุด
แรง โอ้โห สวัสดีค่ะ NewbLifestyle ในวันนี้ติ๊บพาทุกคนมาอยู่ที่ย่านอารี ย่านอารีที่เราจะพาไปในวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นย่านผู้ดีเก่ามีแหล่งไลฟ์สไตล์ hip ๆของหมู่วัยรุ่นมีทั้งอาหารการกินสตรีทฟู้ดคาเฟ่ต่างๆ คือน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าย่านอารีเนี่ยจะมีอะไรน่ากินบ้างตามมาเลยค่ะถ้าพูดถึงย่านอารีเนี่ยใครๆก็ต้องเคยได้ยินชื่อนี้ใช่ไหมล่ะที่เนี่ยเป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจมากๆในกรุงเทพเลยเพราะว่าเหล่าวัยรุ่นสาย hip สายคาเฟ่เนี่ยมักจะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อเช็คอินถ่ายรูปก็เลยทำให้ร้านอาหารหรือร้านคาเฟ่ต่างๆเนี่ยต่างผุดขึ้นมามากมายเลยในช่วงที่ผ่านมา เอาโรตีใส่กล้วยหนึ่งค่ะ อ่ะในระหว่างที่รอโรตีนะคะต้องบอกก่อนว่าย่านนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นย่านขุนนางเก่าผู้ดีเก่าก็เลยทำให้บรรยากาศแถวๆเนี้ยเงียบสงบมากๆแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วเนาะเพราะด้วยการเดินทางที่สะดวกสบายมากขึ้นมีทั้งรถไฟฟ้ารถสาธารณะหรือไม่ก็คนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็มีทางด่วนขนาบข้างเลยทางอาคารพาณิชย์หรือสำนักงานบริษัทต่างๆเนี่ยก็มากระจุกตัวรวมกันอยู่ที่นี่เหมือนกันจากเดิมที่เป็นเพียงที่อยู่อาศัยมีบ้านโมเดิร์นเก่าๆตอนนี้ก็กลายเป็นคาเฟ่สุดฮิปร้านอาหารสุดฮิปไปหมดเลยอ่ะขอเบรกแป๊บนึงนะคะโรตีได้ละ กินไหมคะน้องมิก
ไม่เอาลดความอ้วนอยู่
แรง
ได้ข่าวว่าก็ลดเหมือนกัน
แรง
แต่ก็ยังกินไม่หยุด
แรง
ร้อนอะดิ
เมื่อกี้เขามีให้เลือกระหว่างแป้งธรรมดากับแป้งใบเตยก็เลยถามเขาว่ามันต่างกันยังไงเขาก็บอกว่ามันต่างกันที่สีเราก็เลยเอาลองเอาแป้งใบเตยมามันก็หอมดีนะคะ ถ้าเป็นแป้งสีขาวมันก็ไม่น่าจะมีกลิ่นใบเตยเนาะ
ก็ใช่สิแป้งใบเตยก็ต้องไปกินใบเตยเลย
จ้ะอ่ะเรามาต่อกันดีกว่าค่ะอย่างที่บอกไปนะคะถึงแม้จะมีความเจริญเข้ามาแต่ย่านอารีเนี่ยก็ยังถือเป็นทำเลการอยู่อาศัยชั้นดีเลยค่ะเพราะว่า demand ความต้องการของการอยู่อาศัยในย่านนี้สูงมากเป็นทำเลใจกลางเมืองเดินทางสะดวกมีแหล่งงานต่างๆมากมายของกินคือครบจบในย่านเดียวเลยค่ะส่วนราคาที่ดินเนี่ยก็ปรับขึ้นเรื่อยๆราคาคอนโดในย่านนี้ก็เริ่มตั้งแต่3ล้านถึง5ล้านบาทเลยราคาต่อตารางเมตรน่ะจะอยู่ที่ 100,000 ถึง 200,000 บาทต่อตารางเมตรค่ะ
ไม่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวกี่โมงแล้วอะ
12 12มีคนคิดถึงหรือเปล่านะ
สงสัยจะหิวไปเถอะผมว่าจะหิวแน่
ไปจ้า นี่ไงมิกร้านนี้ไงที่บล็อกเกอร์เขาชอบมารีวิวกันเยอะๆอะเราไปชิมกันดีกว่าไหมว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าเราต้องไปชิมกันเองอย่าไปเชื่อเขา
ๆได้ได้
มาแล้ว อันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งยักษ์ ตามชื่อร้านเลยนะคะ ที่เราสั่งมาเพราะว่า เป็นเมนูเดียวกับชื่อร้าน เรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ
ใช่เพราะว่าหิวแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราหิวแล้ว แล้วเราจะกินอะไรไปก่อนไม่ได้เลย นอกจากอะไร
เกี๊ยวไง
เกี๊ยวยักษ์จริงๆ ใหญ่มาก มิกว่าพี่จะกินคำนี้หมดไหม เกี๊ยวกุ้งคือแบบคือกุ้งเลยอ่ะ มีแต่กุ้งอ่ะ กุ้งอยู่ในเกี๊ยว อร่อยมาก และในนี้นะคะ นอกจากกุ้งแล้ว เกี๊ยวกุ้งแล้วก็จะมีดูดิปูเขาอ่ะก็ใหญ่เหมือนกันอ่ะ เท่านิ้วโป้งอ่ะ
ฟินคนเดียวเลยนะ
ไม่ให้กินหรอกดูดิ พี่ตักตะปูเห็นไหม
เดี๋ยวก็รู้ ลดน้ำหนักเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวค่อยไปออกกำลังกายเอา
โฉมหน้าคนลดน้ำหนัก
อีฉาก็บอกเหอะไม่ได้กินอ่ะ
ไม่กินอยู่แล้วครับ กินให้หมดนะ
อร่อยมาก
กินอย่างเดียวเลยมีอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้เป็นเมนูที่ทางร้านเขาแนะนำมานะ เป็นเมนูข้าวก็คือหมูตุ๋นซี่โครงเห็ดหอมเดี๋ยวพี่ชิมให้นะน้องมิกคนลดน้ำหนักก็
มันจะตุ๋นมาแบบ ได้
หุยมิกเปื่อยมาก
คิดถึงแต่อกไก่อะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ที่ออฟฟิศเราอ่ะเขาแข่งลดน้ำหนักกันอยู่ทางออฟฟิศเลย แล้วตินนาต้องออกมาถ่ายรายการ ตินนาต้องออกมากินแบบนี้ ทุกคนว่าตินจะชนะไหมคะ
อันนี้บ่นหรือว่าลำพึงลำพันหรือว่าอะไร
ความในใจค่ะ ความในใจค่ะ แต่ก็ยังกินอยู่
ก็คือบอกว่าลดแต่ว่าก็ยังกินอยู่
ทำไงอ่ะ ก็ต้องกินอ่ะ เพื่อคุณผู้ชมไงคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> อุ๊ยอร่อยมาก
เวอร์เวอร์เวอร์ยังไม่ได้เคี้ยวเลย
จริง
อร่อยอะเนาะอร่อยกว่าอกไก่อีก
ๆคุณมิกอร่อยจริง มิกจะไม่กินจะพลาดมาก
ใช่ไม่เป็นไร
พี่พูดเลย
ให้พี่อร่อยอยู่คนเดียวเลยวันนี้ผมให้พี่ฟินทั้งวันเลยเพราะผมรักพี่ขนาดไหนดูด้วยผมให้พี่กินทั้งวัน
พี่จะเหนื่อยตอนเย็นนะมิก พี่จะเหนื่อยตอนแบบไปวิ่ง
เนี่ย
ไม่ได้นะมิกอุ้ยแต่มันอร่อยอะ นุ่มเปื่อย เนี่ย
แล้วคือร้านนี้มันเป็นแบบมากินแล้วก็ไปได้เลยอะไรเงี้ยคนออฟฟิศก็มากินกัน
ไปร้านเร็วๆ อุ้ยอร่อยอะมิกหยุดไม่ได้
อย่าลืมด้วยนะเวลาวิ่งก็แบบอุ้ยหยุดไม่ได้กินไปเยอะอะไรเงี้ย โฉมหน้านะฮะโฉมหน้าของคนที่จะวิ่งวันนี้ ไปไหนตอนเนี้ย
ไปร้านอาหารเกาหลีฮับ
ชื่อร้านฮับเหรอ
<laughs> ฮับนี่คือแบบขาอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยกางเกงที่มันหลวม
กางเกงหลวมเหรอ
ใช่
กางเกงหลวมคือซื้อมาผิดไซส์
ไม่ น้ำหนักมันต้องลดดิ
คิดเองเปล่าลดน้ำหนักบ้าอะไรถือของเต็มไม้เต็มมือกันนะ
ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านนี้อ่านว่า JOHA Korean Restaurant
นี่ห่างกันไม่กี่นาทีเองนะที่เดินมันนะ จริงเหรอ
มาแล้วจ้า บิบิมบับที่เราได้สั่งเอาไว้
แล้วตอนนี้ทำอะไร
เอาแตงกวาออก อุ๊ยน่ากินมาก วิธีคนจะผอม
สุดๆไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ติ๊บ
บิบิมบับข้าวยำเกาหลีขอสักคำ
จัดไปคนจะผอมช่วยไม่ได้
ขอสักหลายๆคำ
โอ้ย พูดว่า
คุณก็ พูดก่อน เราบอกให้พี่กินไวๆตอนนี้มันติดไอเนี่ยติดหม้อติดกระทะกรอบๆอร่อยมาก คือเขาให้เนื้อหมูมาเยอะมากที่เราสั่งมันเป็นบิบิมบับหมู เขาจะมีหมูมีซีฟู้ดมีไก่มีหลายอย่างแต่ว่าเราสั่งหมูมาเพราะว่าเราสายหมูดูตัวเราก็หมู
ช้างไม่หมู
อุ้ยอร่อยอ่ะ นี่เราก็กินข้าวใช่ไหมแล้วเขาก็ให้เครื่องเคียงเรามาด้วย
เครื่องเคียงมีอะไรบ้าง
มีกิมจิ
อ่า
มีอะไรเนี่ยถั่วงอกดองปะ
ถั่วงอกน้ำมันงา
อะไรสักอย่างแล้วก็อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้กินเถอะ ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีก็ได้กิน
ฮะอะไรนะ
ไม่ต้องไกลๆถึงเกาหลีก็ได้กินเชฟเป็นคนเกาหลีจ้างานดีมาก
ใช่เปล่า
มีภาพประกอบแปะให้ด้วยนะ พี่จะอ้วนไหมอ่ะ
กินเออกินเลยไม่ต้องห่วงอ้วนหรอกผมว่านะตอนนี้ก็อ้วนอยู่แล้วกินเข้าไปอีกกินเลย
อุ้ยมีซุปกิมจิด้วยนี่นะ ก็พักก่อนอันนี้เอาไปซดน้ำอันนี้กันดีกว่า
จริงๆซุปกิมจิมันก็กระทะร้อนเหมือนกันใช่ปะ
ใช่น้ำมันหายร้อนแล้วซุปกิมจิอะไรกิมจิหมูอีกแล้วบอกแล้วว่าเราใส่หมู ร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อนหรอก
ดูควันนี่ไม่ร้อนหรอกมิกดูควัน
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน ไม่ร้อนหรอกมันเย็นมันเย็นควันมันเย็นเออควันมันเย็น
เอามันเย็นเขาใส่น้ำแข็งไว้เหรอ
ใช่
แต่อกไม่ร้องอ่ะ ลิ้นไหม้ไปหมดแล้วร้านต่อไปนี่กินไม่อร่อยแล้วนะ
มีร้านต่อไปด้วยเหรอ เฮ้ยถามจริง
ต่อไปอาหารคลีนไง
โอ้โหไม่น่าไปจบด้วยที่อาหารคลีน
มากินแบบ
เปิดมาไม่มีอะไรคลีนสักอย่างหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
มีแต่กินอย่างคลีน
เราจบที่อาหารคลีนสวยๆปะ
อาหารไม่คลีนกินในคลีนเชีย
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็ม I love แกงส้มเกาหลีที่แท้ทรู
ไหนต่อเนี่ย
ไปกินอาหารคลีนไง
อาหารคลีนไหนอีกอะนี่เต็มกระเพาะแล้วนะยังไม่พอใจอีกเหรอ
โน่น โน่นน่ะอารีสี่ฝั่งเหนือ อาซาอิเราพาไปกินอาซาอิอ่ะที่มันเป็นแบบผลไม้แล้วก็มีแบบธัญพืชเงี้ยคนมันจะผอมมันช่วยไม่ได้หรอก
ไปเลยไปคนเดียวอะไปเลย
เนี่ยผ่านกัมด้วยมีกัมเราเคยทำคลิปแล้วเนาะเรามากัมอย่างเดียวแต่ว่ารอบนี้เรามาย่านอารีก็ต้องเข้าไปถ่ายรูปหน่อยปะ
ก็ไปดิ ไปถ่ายรูปดีกว่าในนี้ไม่กินอะไรนะ
ไม่กิน
ไม่กินนะถ่ายรูปเดียวนะ
ถ่ายรูปอย่างเดียวหามุมถ่ายรูปไว้ให้เป็นแบบ
โอเค
reference ให้คนอื่นไงแบบมากัมถ่ายรูปตรงไหนสวยอะไรอย่างเงี้ยไปเร็วไปถ่ายรูปกันฝนจะตกแล้วว่ะฝนมามืดเลยอ่ะ
ไปรีบถ่าย
ฝนตกนะทำอะไรไม่ได้เลยฝนตกไปไหนก็ไม่ได้ เป็นเศร้ามากเมื่อไหร่มันจะหยุดเนี่ยกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
โอ้ยฝนสาดกล้องแล้วปิดปิดปิดก่อน
1 hour later.
หลังจากที่เรารอฝนหยุดมาประมาณ1ชั่วโมงเราก็ต้องพ่ายแพ้ให้แก่สายฝนนะคะร้านอาหารคลีนที่ตั้งใจจะไปกินวิถีคนผอมๆคลีนหุ่นดีๆก็ไม่ได้กินเพราะว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยแต่ว่าถึงจะไม่ได้กินยังไงวันนี้ติดก็ต้องพาทุกคนไปดูคอนโดในย่านอารีเหมือนเดิมงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าคอนโดย่านอารีเนี่ยมีที่ไหนบ้างไปเริ่มกันที่ซอยอารีหรือซอยพหลโยธิน 7 กันเลยค่ะโครงการแรกเป็นโครงการ Noble Reform ของ Noble Development เนาะตรงซอยพหลโยธิน 7 เป็นโครงการไฮไลท์ค่ะราคาจะอยู่ที่ 171,875 บาทต่อตารางเมตรค่ะราคาปล่อยเช่าเนี่ยจะอยู่ที่ 16,000 บาทถึง 60,000 บาทต่อไป Noble Reflect ของ Noble Development เหมือนกันตรงซอยพหลโยธิน 7 เหมือนกันอีกเป็นโครงการไฮไลท์ราคาจะอยู่ที่ 145,000 บาทต่อตารางเมตรค่ะราคาปล่อยเช่าจะอยู่ที่ 18,000 บาทถึง 60,000 บาท Noble Reedy ของ Noble Development อีกแล้วค่ะที่อยู่ตรงซอยอารี 1 เป็นโครงการไฮไลท์ราคาจะอยู่ที่ 168,571 บาทต่อตารางเมตร ราคาปล่อยเช่าจะอยู่ที่ 22,000 บาทถึง 50,000 บาทค่ะ Centric Ari Station ของ SC Asset ตรงซอยอารี 1 เนี่ย เป็นโครงการ high-rise บวก low-rise ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 144,000 บาทต่อตารางเมตร ราคาปล่อยเช่าจะอยู่ที่ 15,500 บาทถึง 50,000 บาท Noble Light ของ Noble Development อยู่ที่ซอยอารี 1 เหมือนกันค่ะ เป็นโครงการ high-rise ราคาจะอยู่ที่ 18,729 บาทต่อตารางเมตร ราคาปล่อยเช่าจะอยู่ที่ 12,000 บาทถึง 65,000 บาท The Vertical อารีของแสนสิริ เป็นโครงการ high-rise ราคา 127,500 บาทต่อตารางเมตร ราคาปล่อยเช่าจะอยู่ที่ 18,000 บาทถึง 55,000 บาท The Signature Residence ของ Noble Development ตรงซอยอารี 2 เป็นโครงการ low-rise ราคาจะอยู่ที่ 174,545 บาทต่อตารางเมตร ราคาปล่อยเช่าจะอยู่ที่ 25,000 บาทถึง 150,000 บาท เซวีอารี 4 ของ Urban Property ตรงซอยชำนาญอักษรเป็นคอนโด low-rise ใหม่ ราคาจะอยู่ที่ 155,763 บาทต่อตารางเมตร ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ Noble Around Ari เป็นของ Noble Development อยู่ตรงซอยพหลโยธินติดริมถนนเลย เป็นคอนโด high-rise บวก low-rise อีกแล้ว ราคาจะอยู่ที่ 219,670 บาทต่อตารางเมตร ตอนนี้กำลังสร้างใหม่ล่าสุดในโซนเลยค่ะ เป็นยังไงคะ จะเห็นได้ว่าแถวนี้เนี่ยโนเบิลเนี่ยเยอะมาก แถวนี้พี่เขาคุมจริง ๆ เลย ใครจะซื้อไว้อยู่เอง หรือว่าใครจะซื้อไว้ลงทุนเนี่ยก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับย่านอารีเป็นยังไงกันบ้างคะทำเลถูกตาอาหารถูกใจกันบ้างหรือเปล่า และติ๊กก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า location ที่เราอยู่ตอนนี้มันคือในรถ เราอยู่ข้างนอกไม่ได้จริงๆ เพราะว่าฝนมันตกหนักมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ติ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ